4 ราศีนะครับที่จะเสียหายเพราะความใจร้อนใจเร็วนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกกันนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับ4ราศีเนี่ยนะฮะถ้าท่านอยู่ใน4ราศีนี้นะท่านต้องระวังนะครับเพราะช่วงนี้คุณเองจะรู้สึกว่าตัวคุณเองใจร้อนคุณจะรู้สึกเลยครับว่าตัวคุณเองนั้นจู้จี้จุกจิกและคุณจะเป็นคนคิดมากคิดหมายนะครับจะเป็นคนที่แบบช่วงนี้ออกแนวนอยนะครับแล้วมันรู้สึกกระอั้นกระเอื่อมตัวมันรู้สึกมันขั้นเนื้อขั้นตัวนะครับมันแบบมันรู้สึกหงุดหงิดง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในจังหวะนี้นะครับเหมือนเจ้ากรรมนายเวรมาเหมือนดวงชะตามันพามานะครับทำให้คุณอาจจะต้องเสียหายนะครับเพราะความใจร้อนใจเร็วของตัวเองนะครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับถ้าอยากรู้แล้วนะก่อนอื่นฝากกดติดตามเลยครับฝากกดแชร์ให้kritconfirmด้วยตรงนี้จะกลับขอบคุณมากนะครับท่านใดที่เกิดในสีราศีนี้ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะช่วยพิมพ์คอมเมนต์หน่อยนะฮะกำไลหนุนดวงชะตาของkritconfirmนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง12ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด11บทซึ่งคาถา11บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง4หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น11บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญสามารถที่จะพิมพ์มาได้เลยนะฮะในคอมเมนต์ว่าสนใจหรือทักเข้ามาในข้อความทางเพจเรียบร้อยเลยนะฮะว่าสนใจจะบูชากำไลเรียกได้ว่าทั้งคอมเมนต์ว่าสนใจหรือทักข้อความมาผมจะตอบกลับไปหาท่านมีราคาพิเศษอย่างแน่นอนครับ4ราศีที่จะเสียหายเพราะความใจร้อนใจเร็วในช่วงนี้นะครับราศีแรกได้แก่ราศีเมษราศีที่2ครับได้แก่ราศีสิงห์ราศีที่3ได้แก่ราศีตุลและราศีที่4ได้แก่ราศีกุมครับอุ้ยราศีกุมนั้นดีนะแล้วมันมีเหตุผลอะไรจึงเป็นอย่างนั้นผมต้องบอกอย่างนี้ครับคนที่เกิดในราศีกุมมีดาวพฤหัสดีแน่ๆ1ดวงและอยู่ในเรือนการเงินนั่นคือเรื่องที่ดีครับแต่ดาวอีก9ดวงก็ส่งผลเหมือนกันเพราะนั้นหลายท่านเข้าใจผิดว่าเวลาดูในดวงดีเฮงคือมันเฮงด้านนั้นไงครับเช่นบอกดีด้านการเงินมันก็ดีด้านการเงินแต่มันอาจจะเสียเรื่องการงานก็ได้คือเงินดีแต่งานเสียความรักเสียก็มีเงินดีแต่ทะเลาะกับเพื่อนก็มีนะครับเงินดีสุขภาพมีปัญหาก็มีเงินดีแต่มีเกณฑ์จะถูกคนอื่นโกงก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นครับนี่คือการเจาะจงไปว่าเรื่องไหนดีแต่เรื่องอื่นนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะเอาล่ะเรามาดูกันครับว่าทำไมตามหลักโหราศาสตร์4ราศีในช่วงนี้จะต้องระมัดระวังเสียหายเพราะความใจร้อนใจเร็วของตัวคุณเองเริ่มกันก่อนเลยที่ราศีเมษครับเพราะพื้นฐานเจ้าเรือนคุณเป็นอังคารอยู่แล้วอังคารเนี่ยมันหมายถึงกล้าแข็งขยันและมันหมายถึงคนที่กล้าคิดเร็วทำเร็วพูดเร็วนี่คือลักษณะของคนอังคารลุยเลยไม่คิดนี่คือลักษณะของคนที่มีเจ้าเรือนเป็นดาวอังคารนี่คือหนึ่งความใจร้อนแล้วและที่สำคัญเลยครับมีดาวราหูเป็นธาตุลมอีกเหมือนกันเข้ามาทับลัคนาก็หมายความว่ามันจะใจร้อนเข้าไปใหญ่เมื่อความใจร้อนใจเร็วมันเกิดขึ้น มันก็เกิดความเสียหายได้ง่ายและราหูก็หมายถึงความหลงผิดด้วยเรียกได้ว่ามีอะไรปุ๊บเนี่ยคือคุณอย่าด่วนตัดสินใจขอให้ดึงสติกลับมาหายใจนับ1ถึง20ก่อนที่จะกระทำการอะไรไม่ว่าจะด่าไม่ว่าจะลงมือไม่ว่าจะพูดในช่วงนี้ขอให้นับ1ถึง20กำหนดลมหายใจมาก่อนอย่าเพิ่งไปด่าใครหรืออย่าเพิ่งไปเข้าใจอะไรกันผิดอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอย่าเพิ่งไปคอนเฟิร์มอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาราศีสิงห์เนี่ยก็โดนดาวอังคารเล็งครับดาวอังคารนี่ก็เป็นดาวแห่งความใจร้อนอยู่ในเรือนราหูอีกต่างหากด้วยพ่วงกับเป็นเสาเดิมอีกก็ต้องระมัดระวังนะราศีตุลเองก็โดนทั้งราหูเล็งมฤตยูเล็งด้วยตรงนี้ต้องระวังอีกจุดหนึ่งคือราศีกุมครับถึงแม้จะการเงินดีแต่ตัวคุณเองน่ะจะใจร้อนใจเร็วซึ่ง4ราศีนี้เมษสิงห์ตุลกุมคุณอย่าใจร้อนใจเร็วไม่ว่าจะเป็นการลงทุนขับรถขับราอย่าขับเร็วอย่าปากไวอย่าใจเร็วมันจะนำความเดือดร้อนมาให้เพราะ4ราศีที่ผมพูดนั้นเป็นคนตรงโผงผางคิดอย่างไรพูดอย่างนั้นขวานผ่าซากเป็นลักษณะนั้นเลยและหลายครั้งหัวคิดปุ๊บปากออกเลยไม่มีกลั่นกรองหลายครั้งครับ4ราศีนี้พลาดจังหวะพลาดโอกาสดีๆหรือเสียโอกาสดีๆในชีวิตก็เพราะความใจร้อนใจเร็วนั่นเองครับนี่คือสิ่งที่ต้องเตือนกันและก็อยากจะเตือนเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ4ราศีนี้เมษสิงห์ตุลกุมอยากตัดสินใจอยากทำอะไรอย่าด่วนเซ็นด่วนพูดด่วนคิดด่วนกระทำดึงสติตัวเองออกมาครับและกำหนดลมหายใจสัก20ครั้งและพิจารณาอีกรอบหนึ่งถ้าเห็นดีแล้วลงมือทำได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งสำคัญที่kritconfirm จะเตือนเอาไว้เลยนะครับยังไงก็แล้วแต่ครับฝากกดถูกใจฝากกดแชร์ให้kritconfirm ด้วยนะครับจะมาอัปเดตดวงชะตาในทุกแง่ทุกมุมอย่างนี้ทุกๆวันฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดแชร์kritconfirm ด้วยครับ